สวัสดีค่ะ ก็นี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็แค่มาแจ้งข่าวนะคะ ก็คือถ้าใครนะคะอยากได้เฟสนะคะ ขอเฉพาะเฟสก่อนนะคะ คือขอดูมือถือก่อนนะ ของเรานะคะก็จะขึ้นว่า แป๊บ ขึ้นว่าแป๊บนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง ก็ชื่อว่านายธนพงศ์ อรรณกาญจนานะคะ แล้วก็จะมีชื่อ แล้วก็จะมีเป็นเด็กผมสั้นๆนะคะ บ๊อบๆนะ อยู่ครับ แล้วก็ทำปากจู๋นะคะ หรือไม่ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนรูปหน้าเฟซให้นะคะ ก็จะเป็นมีเรานะคะ แล้วก็มีเป็น <laughs> เด็กสามคนอยู่ตามหลังนะคะ คือถ้าเราเปลี่ยนชื่อเฟซได้นะคะ ก็จะเปลี่ยนไปเลยนะคะ ก็ส่วน ID Line นะคะ ขอหยุดชะงักไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เอาแค่ Facebook ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นใต้ล่างให้นะคะ อย่าลืมไปดูกันด้วยนะคะ ใครนะคะที่สนใจนะคะ ก็เข้ามาได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ